ว้าตัวอะไรวะน่าน่าโอ้วิ่งลงมาข้างบนเออรอด้วยรอด้วยเว้ย โอ้โห โอ้ ว้าปลาแกงพกตุยเยี่ยวเร็ว เร็ว ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยขอกอดหน่อย ไม่ให้กอดโว้ยหน้าตาน่ากลัวขนาดนั้นใครจะให้กอด กอดในประตูเฮ้ยออกออกออก ออกออกไปดิไอ้ข้าวโพดเอ้ยจะตกอุ้ยเกือบตกแล้ว แล้วเฮ้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง หนึ่งเอ้ยพื้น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 เลย เอ้ย เอ้ยโอ้เชี่ย เนี่ยใช้พลัง เอ็ม แอล จี ยอ เออโอ้ยออกไปได้ ฮึบ โอ้เกือบแล้ว แล้วปากกาวัว ไปแล้วไปแล้วแล้ว แบกกับเปิ้ล มันกูออกมาได้ ไอ้แหละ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 ไปไหนกันอยู่ไหนกันอ๋อมาแล้ว ปิดประตู โอ้ปิดประตูโอ้ยหมดแล้ว แล้วอ้า มาแอปเปิ้ลบายบาย เดี๋ยว มาฟักทอง จับมือฉันไว้ไม่ ไม่ บายบาย แรงโอ้ย โอ้ยไอ้ ไอ้วะ เออเอามาดิ พ่อมึงอ่ะ อ่ะกูไม่มีพ่ออ้าว อ้าวพ่อกูตายอ้าวแม่มึงก็ตายอ่ะทั้งนั้นนะถ้าพ่อมึงตายแล้วมึงเกิดมาได้ไง ไอ้ไอ้สัตว์ หัดอี huggy มึงด่ากูเหรอเออกูด่ามึงแหละ กูไม่ได้ด่ามึงหรอกกูจะแดกมึง มึงเออประตู กูออกมาไม่ได้เออเออ เออเออ เออหนูตาย ไอ้แม่แม่ อ่า อ่ะอย่ามาแดกกูอ้าตกอ่ะ ไม่ ฮะสมน้ำหน้า สมน้ำหน้า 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 สมน้ำหน้าพี่ไม่ตังเลยโง่ ใช่ สมน้ำหน้า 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 huggy